ค่ะพี่เพ็ญทักทายช่วงเที่ยงๆเลยค่ะแดดเปรี้ยงๆเลย วันนี้พี่เพ็ญมาปลูก มันพร้าวหรือมันมะพร้าวนะคะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้พี่เพ็ญได้ลงผักสาบไปเนาะทีนี้พี่เพ็ญต้องเอาเสามาลงปักให้ผักสาบขึ้นแต่ทีนี้พื้นที่ด้านกลางๆมันก็จะว่างพี่เพ็ญเลยมาใช้ประโยชน์ ด้วยการเอามันมะพร้าวมาลง ใน ปีแรกอะค่ะเพราะว่ามันก็เลื้อยไม่ได้ไกลมากหรอกค่ะสำหรับผักสาบ ก็เลยนี่แหละค่ะใช้พื้นที่ขี้เกียจดาหญ้า พี่เพ็ญปลูกง่ายๆเลยค่ะลักษณะการขุดหลุมพี่เพ็ญเตรียมต้นพันธุ์ก็ประมาณนี้นะคะที่มันแทงหน่อออกมาแล้วตัวเปลือกมันก็มี อันนี้พี่เพ็ญก็เลยเอามาปลูกเนี่ยค่ะลักษณะการปลูกของพี่เพ็ญเอาง่ายๆเลยค่ะ เม็ดหนึ่งกว้างยาวเมตรหนึ่งเลยค่ะระยะห่างเนี่ยค่ะ ง่ายๆเลย วางแล้วก็กลบวางแล้วก็กลบไม่ได้รองพื้นอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวพี่เพ็ญจะเอาแกลบดำมาลงฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เอาแกลบดำมาโรยทุกหลุมเลยค่ะโรยเป็นแนวเลยตรงนี้โรยแน่นๆเลยค่ะ แล้วก็จะเอารถไถไถกบ นะคะประมาณนี้ก็เลยไม่ลงพื้นเลยค่ะ เป็นการทำจริงจังกับมันมะพร้าวหรือมันพร้าวแล้วค่ะเพราะว่า รู้สึกว่าการดูแลจะง่ายโดยไม่ต้องอะไรรอหน้าแล้งอย่างเดียวก็ขุดแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับเขาแล้วก็ทำร้านให้เขาขึ้นนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่เพ็ญจะลงคลิปให้ดูตามลำดับต่อไปนะคะ ว่าการ ทำร้านทำอะไรให้เขาขึ้นจะทำยังไงเนาะ ระยะห่างก็เพียงจะใช้เม็ดคูณเม็ดเลยค่ะอย่างแถวบ้านพี่เพ็ญปลูกเขาก็จะใช้เสาปักแต่พี่เพ็ญไม่ใช้นะคะพี่เพ็ญจะทำ ไม้ปักขึ้นมาเมตรหนึ่งนะคะแล้วพี่เพ็ญก็ใช้เชือกดึงเอา ให้มันเลื้อยขึ้นเชือกนี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละก็นี่แหละค่ะหลังจากที่ขุดหลุมก็ไม่ได้ลึกได้หนาอะไรเพราะว่าพี่เพ็ญจะเอา แกลบดำมาลงนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้เลย ฝังง่ายๆเลยค่ะพี่เพ็ญเนี่ยทำอะไรง่ายๆพี่เพ็ญไม่มีพิธีรีตองหรอก เนี่ยค่ะ ค่อยๆเอาเท้าเหยียบหรือเหยียบเบาๆก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้เถายาวเนาะเราเริ่มเลื้อยเราก็ทำร้านให้เขาขึ้นสักเมตรหนึ่ง แล้วก็หาเชือกพันให้เขาค่ะประมาณนี้แหละก็โอเคแล้ว แต่ตอนรุ่นต่อไปพี่เพ็ญก็จะลงแกลบดำก่อนเนาะแล้วเอารถไถไถ ก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเป็นช่วงๆอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้กับ มันพร้าวหรือมันมะพร้าวเหมือนกันนะคะพี่เพ็ญก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไร ก็เป็นการลอง ทดลองจริงจังกับเขาเคยปลูกแต่ไม่กี่กอตอนนี้เอาเป็นร้อยกอแล้วค่ะ เนี่ยก็ ลองดูนะคะ อันส่วนที่เป็นลูกตรงตูดมันพี่เพ็ญก็ผ่าไปแช่ขี้เถ้าก่อนเนาะ แล้วก็ไปหมกแกบดำไว้เดี๋ยวพี่เพ็ญก็เอามาปลูกรุ่นต่อไปค่ะ อย่าทำให้มันยากค่ะเกษตร ง่ายๆสไตล์ใครสไตล์มัน บางคนอ้าวทำไมทำแบบนี้ พี่เพ็ญถนัดแบบนี้ค่ะไม่มีโจทย์อะไรตายตัวเราเกษตรเอาง่ายๆเลย เอาแกบดำมาลงก็ ปุ๋ยทั้งนั้นแหละค่ะทีนี้ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวยังไงพี่เพ็ญจะลงคลิปให้ดูนะ ตอนที่เอาแกบดำลงแล้วก็ ถลกเถาเขาขึ้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะแดดร้อนๆเลยอีก10 นาทีเที่ยงจ้ะสวัสดีค่ะ